สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมสีหมอกนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาเซาะเห็ดผึ้งหวานนะครับ หรือว่าเห็ด Steinpilz จากป่าแถวไลฟ์แฟนเดนนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอย่างใดเข้าไปกันเลยครับ ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ดินเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขียวอย่างนี้ครับ ไปเจอเห็ดสักดอกเลยครับตอนนี้ หัวมันจะออกก่อน ป่าแถวนี้ก็มีแต่ต้นสน เตียวไปเรื่อยๆครับ โอ้ ปะแล้วครับทุกคน ชิมลางครับ ชิมลาง โอ้มีนี่ดอกหนึ่งครับ นี่มันดอกครับ โอ้สามดอกสี่ดอกห้าดอก โอ้โห ก็นึกว่ามันจะบอกออกละ นี่ครับทุกคน ออกนะครับนี่ อือหือดอกใหญ่เลยครับ อืม นี่ครับ สองดอกละ นี่จะดอกน้อยหน่อย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ กำลังน่ารักนะครับนี่ โอ้ กลุ่มเดียวครับ ห้าดอกเลย เจอนิ่มสองดอกครับ เออดอก ดอกน้อยครับโอ้ อือหือ ตากมันกลิ่นมันนะครับโอ้โห ดูดอกนี้เหรอได้ปะ เออ ดอกนี้ใช้ได้ครับ ปาดใบมันออกสักหน่อยก็ใช้ได้ละ นี่นี่มีกบ กบป่านะครับนี่ เจอมาแล้วครับ นี่ นี่แหมดอกหนึ่งครับ โอ้โห เหมาะขนาดเลยครับนี่ครับ อืม อยู่ข้างในเลย ดอกใหญ่นะนี่ นี่ครับโอ้โห สวยงามครับ ฝนตกนะครับ ตอนช่วงเจ้าก็มีแดดอยู่เนี่ย แต่พอไอ้ควายๆมา ฝนตก นี่ ดอกใหญ่เลยครับนี่ ทุกคนตะกี้ฝนตกมากำนะครับ ป่ามันก็เลยเปียกๆอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่มาหาเห็ดครับ ป่าบางที่ก็จะดู โล่งๆนะครับ แถวนี้งามนะครับ ก็จะมีเห็ดอย่างอื่นด้วยนะครับนี่ นี่ แต่ว่าไอ้เห็ดนี่ ไม่แน่ใจว่ามันกินได้ก็นะครับ เยอะขนาดเลยครับเห็ดเห็ดอย่างนี้นะครับ นี่ มาดูบรรยากาศด้วยบรรยากาศ ค่อนข้างจะจะงามนะครับ แต่ว่า ฝนมันตก อากาศมันชื้นครับ เจอคนไทยเยอะเหมือนกัน ครั้งก่อนมาก็เจอคนไทยเยอะนะครับ ครั้งนี้ก็ คนไทยมาเก็บกันเยอะครับป่านี่ นี่มาเจอนี่เห็นกลุ่มหนึ่งครับ มีนี่สี่ดอก โอ้ยดูดอกนี่เหรอ โอ้โห ดอกใหญ่เลยครับนี่ อยู่ปืน นี่นี่นี่ ใจได้อยู่นะครับ อืม โอ้ย นี่ดอกสวยครับ โอ้ ใช้ได้ โอ้ ดอกนี่งามเนอะนี่นี่ ดูลักษณะ โอ้โห พอขามัน ขามันยังใหญ่เลยครับนี่ครับ โอ้สะ โอ้โห นี่ครับ ดอกนี้สวยก็ สวัสดีครับ
โอ้โหได้ดอกเริ่มเลย
ได้เยอะหรือเปล่าครับพี่
ก็ไม่ค่อยได้เยอะหรอกเพิ่ง อู้เจออยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่อยู่ตรงโน้นนะครับ
ดูข้างมันดูข้างมันตัวอันมันเริ่มเลย
ไหน
ดอกใหญ่มากเลย
ไหนไหนสวัสดีค่ะ
ดูสิ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวยมากเลย
โอ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ลูกใครมาเก่งจัง
<laughs>
ลูกใคร
เก่งจังเลย
มาจากที่ไหนกันนะครับ
บาเซน
อ๋อ ผมก็มาจากบาเซิลเหมือนกันนะครับ
ดูที่ในถุงเต็มเลยถุงใหญ่ๆ
เขาที่ โอ้โหเก่งนะ
เก่งเก่ง
แต่ไอต้องปิดปิดปิดเอาตรงนี้ปิดไว้ด้วยนะคะ
เก่งใจเลย
ครับครับ
ไอ้ด้านมันเพราะว่าไอ้
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะแล้วอันนี้เจอแถวเนี้ยเหรอ
ให้มันเกิด
อันเนี้ยครับ
เหรอ
ฝนตกแล้วครับนี่ ถ้าจะได้ปิกบ้านแล้วก้านี่ มาข้างก่อนมาเจอนี่หลายดอกอยู่นะครับ นี่ไม่ค่อยเจอ นี่ก็ได้นักอยู่นะครับ นี่ โอ้ย ฝนตกเลย นี่ครับ นี่ โอ้โห ออกกูกันเลยเนี่ย โอ้โห สุดจัด งามขนาดครับนี่ สองดอกนี่ โอ้บ่มีตากินเลยนี่ ครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ฝนก็ตกลงมาติ๊กๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ปิกบ้านก่อนดีกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงกลางเดือนตุลานะครับ เห็ดผึ้งนี่ก็คงจะออกแหม แหมสักช่วงหนึ่งแล้วก็คงจะหมดแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวพฤศจิกานี่มันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ วันนี้ก็ได้ ก็ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวแหมสัก สองสามวัน เดี๋ยวก่อนมาซอกกันใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวป้ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ